อัสสลามุอะลัยกุมครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ วันนี้ว่าจะไปจัดต้นไม้ที่ปลูกไว้ในสวนนะครับ ก็ทิ้งไว้ประมาณ ก็2-3 เดือนอยู่ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คิดว่าเนี่ยครับจะไปจัดการ รู้สึกว่าน่าจะแบบมีหญ้าขึ้นรกรุงรังไปหมดนะครับ อันนี้ก็ลวดเตรียมลวดไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีปุ๋ย เคมีแล้วก็จะมีปุ๋ยหมัก ก็มีเครื่องมือเนี่ยครับนิดหน่อย ที่ต้องเตรียมไปครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า จะรุก ใช้ได้หรือเปล่าครับ ก็จะมีอยู่3ต้นนะครับ ตรงนี้ ก็ซาเล้งก็จอดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็อากาศก็ร้อนสดชื่นมากเลยครับ เนี่ยครับก็ฉีดยาไปนิดหนึ่งนะครับ ฉีดยาไปนิดหน่อย ก็นี่เดี๋ยวมาเช็คดูกันนะครับว่า อันนี้ตายไปยอดนึงแล้วครับแห้งไปยอด ก็เหลืออยู่2ก็ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้สามกิ่ง ก็ยังอยู่ดีอยู่ครับ ก็มีเจ้าจอมปลวกนะครับมาช่วยแกะซาก แล้วก็อันนี้อีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ก็ ยังอยู่ดีก็เดี๋ยวมาทำความสะอาดกันนะครับ เมื่อกี้ก็จัดการ หญ้าออกไปนิดนึงครับ ต้นนี้ก็ยังอยู่ครบทุกกิ่งครับที่เสียบไว้ แต่เดี๋ยวก็มาตัด กิ่งที่ไม่เอาออก เนี่ยครับ แล้วก็ต้นนั้นต้น อันนี้ก็ตายรู้สึกว่า จะแห้งไปครับตรงส่วนยอดเนี่ยครับ ก็เหลืออยู่อีก2ยอดนะครับที่ยังไม่ตายยังอยู่ดีอยู่ครับ โอ้สองอันนะครับทั้งหมดอันนี้เสียบไว้4ก็เหลือ2เนี่ยครับเดี๋ยวก็มาแต่ง ทรงกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยว จะได้รู้ว่ารูปร่างเขาเป็นยังไงครับ ก็อีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ ก็จะเป็นหน้าตาพิลึกพิลึกหน่อยครับเนี่ยครับ ยาวไปโน่นเลยครับ อันนี้ก็ยังอยู่ครบทุกกิ่งนะครับ เดี๋ยวก็ มา เอาลวดเนี่ยครับ คลายลวดออกแล้วก็ เดี๋ยวก็พันเข้าไปใหม่อีกรอบหนึ่งครับ เนี่ยครับ นี่ก็ลวด ใช้ได้แล้วครับ ครับทีนี้ก็มาดูผลงานกันหน่อยนะครับ เนี่ยครับก็หลังจากที่จัดการเอากิ่งที่ ไม่ต้องการออกไปครับก็ไม่เกลอะกระก็ดูสะอาดหน่อยครับเนี่ยครับต้นนี้ก็ ทั้งหมด4ยอดนะครับที่เสียบไว้อันที่จริงอ่ะแต่ว่าก็มีแห้งไป2ยอดนะครับ แต่ว่าก็เหลือ2ยอดก็ สวยๆครับ เนี่ยครับก็เอาแค่นี้ไปเลยครับ ก็จะมีตรงยอด ตรงส่วนปลายครับแล้วก็จะมีตรงด้านหลังตรงนี้อันหนึ่ง แต่ฝั่งนี้ก็เป็นซาก นะครับฝั่งนี้ เนี่ยครับเดี๋ยวก็แต่งซาก ตอนที่ว่ากิ่งเขาโตได้ที่แล้วก็ สวยทุกต้นเลยครับ นี่ครับแล้วก็นี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็มีเจ้าจอมปลวกเนี่ยครับ จอมปลวกตัวน้อยก็จัดซากให้ไปนิดนึงครับ อันนี้ก็ชอบตรงที่เป็น S นะครับ เนี่ยครับ ก็กิ่งด้านบนนี้ก็ตัดออกไปครับเพราะว่าเขาโตกว่าด้านล่างอยู่ครับก็เลยให้เขาไล่ทันกันนะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็กิ่งก็อยู่ครบครับ กิ่งก็อยู่ครบอยู่ครับ เนี่ยครับ ตรงส่วนยอดก็กิ่งโตแล้วครับ ก็ยังมีอีกต้นหนึ่งอะครับ อันนี้ต้นที่สองนะครับ เนี่ยครับ ต้นนี้ก็หน้าตาแบบพิลึกพิลั่นหน่อยหนึ่งอะครับ ก็เป็นต้นเดียวกันนะครับ อันที่จริงเนี่ยครับ แต่ว่าโคนของเขาจะเป็นแบบแปลกๆหน่อยครับ อันนี้กิ่งก็ยังอยู่ครบอยู่ครับที่เสียบเอาไว้ อันนี้ก็รอประมาณสักปี2ปีนะครับ ไม้ชุดเนี้ยครับ เดี๋ยวได้เขียงไปแล้วก็สัก2เขียงเนี่ยครับ ตัดกิ่งเขาสัก2ที2ครั้งเนี่ยครับ ก็ไว้กิ่งย่อย แล้วก็ขุดขึ้นได้แล้วครับ อันนี้ก็รอน้ำฝนอย่างเดียวครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ค่อยยังชั่วหน่อยครับ เราแบบไม่ต้องให้น้ำสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าตอนหน้าฝนเนี่ยครับ เรา3ต้นอันนี้ก็เหลือใส่ปุ๋ยให้ครับ ครับทีนี้ก็เหลือเนี่ยครับ ต้องเตรียมดินเพื่อที่จะใส่ปุ๋ยคอกเนี่ยครับ ก็จัดการคุ้ยเขี่ยดินนิดหน่อยครับ ให้เป็นร่องแล้วก็จะได้ใส่ปุ๋ยเนี่ยครับ ปุ๋ยหมักเนี่ยครับลงไปครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ก็จัดการขุดร่องนิดหน่อยครับ เขาจะได้กินแบบไวๆครับ เดี๋ยวปุ๋ยลงไปเนี่ยน้ำฝนมาก็ได้กินเลยครับ เนี่ยครับ ก็โดนตรงรากนี้เลยครับ ก็เหมือนกันเลยครับ เดี๋ยวมาใส่ปุ๋ยกันครับ ครับเพื่อนๆครับก็หลังจากที่จัดการอยู่ประมาณสักแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับ ไปเช็คดู เนี่ยครับ ก็ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเรียบร้อยครับ นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นที่หนึ่งครับ ต้นที่หนึ่งครับ เหลืออยู่2ยอดครับ ต้นที่สองนะครับ ต้นที่สองก็ยังอยู่ครบครับ ต้นที่สองนี่ยังอยู่ครบเลยครับ ก็ต้นที่สามนะครับ ต้นที่สามก็อยู่ครบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้นนี้รู้สึกว่าจะโดนแดดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ มันมีต้นไม้ต้นนี้ครับ สงสัยต้องตัดออกไปเลยครับ เนี่ยครับ สามต้นนะครับ นี่ครับ ครับเพื่อนๆครับ ทีนี้ก็รอแค่ฝนตกลงมาอย่างเดียวครับ ตรงนี้อันที่จริงอยู่ข้างลำธารนะครับ เนี่ยครับ ข้างห้วยครับ แต่ว่าน้ำกับต้นไม้อยู่อีกที่กันนะครับ ถ้าไม่ไปเอาน้ำในโน้นมารดก็น้ำก็จะไม่มาครับ ก็เลยต้องรอเนี่ยครับ รอน้ำฝนเนี่ยครับ นี่เดี๋ยวน้ำฝนลงมาก็ได้กินปุ๋ยเลยครับ ครับเพื่อนๆครับ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวต้องไปเก็บเครื่องมือก่อนครับ ยังไม่ได้เก็บเลยครับ